รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทหลังตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า แบบนี้ ใครมีผมยินดีรับซื้อเหรียญละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ นี่คือเหรียญกระสาบเงินนะครับ คิวโปรนิเกิลพระบรมรูปนะครับ ตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ เอฟ ซี ตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในนะครับคลิปนี้เลยนะครับผม อันนี้นะครับหลังตราแผ่นดินนะครับผมนะครับด้านหลังอันนี้ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็คือนะครับแบบที่ยอดมหามงกุฎนะครับอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพานแบบนี้เป็นบล็อกปกตินะครับซึ่งผลิตจำนวน แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านเหรียญเศษนะครับ เอฟ ซี ต้องถือว่านะครับการผลิตมากมายมหาศาลมากนะครับผมแต่นะครับมีการค้นพบนะครับรูปแบบเหรียญนะครับหรือนะครับเป็นบล็อกพิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับที่นักสะสมนิยมเก็บกันและมีราคาสูงมากนั่นก็คือนะครับบล็อกที่นะครับยอดมหามงกุฎตรงกับนะครับยอยักษ์เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนี่แหละครับนี่คือรูปแบบนะครับที่มีราคาเล่นกันสูงมากหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนครับผม และก็นะครับใครมีก็สามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วก็ส่งรูปมานะครับ เอฟ ซี มาตกลงราคากันได้นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับนักสะสมนะครับค้นพบเจอนะครับกันนะครับมากแล้วนั่นเองนะครับผมก็นะครับทางเราจะสภาพผ่านใช้นะครับหรือไม่ผ่านใช้ก็ยินดีนะครับรับซื้อเหรียญนะครับที่ยอดมหามงกุฎนั้นตรงกับยอยักษ์นะครับในราคานะครับหลักหมื่นขึ้นนะครับประกันราคานะครับผมหลักหมื่นขึ้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครฟังแล้วนะครับยังไม่เข้าใจหรือสงสัยในรูปแบบอะไรก็สามารถแอดไลน์นะครับตาม คิว อาร์ Code ที่ผมได้นะครับขึ้นให้ไว้นี้แล้วก็มาคุยกันได้ส่วนถ้าใครมีนะครับแบบธรรมดาแบบนี้ก็คือยอดมหามงกุฎนะครับอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพานนั้นยังเล่นกันไม่แพงนะครับสภาพผ่านใช้ก็หลักหน่วยนะครับคือเล่นไม่ถึงสิบบาทนะครับผมสภาพไม่ผ่านใช้ก็อยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันในอีกครั้งในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ